เสด็จออกสีหบัญชร มวลมหาประชาชนใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงสุดลูกหูลูกตาหนาแน่น
ค่ะ
จนกระทั่งพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินกลับ ถึงโรงพยาบาลศิริราชน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ไปฟังเสียงความรู้สึกบางท่านนะครับคงจะนำเสนอไม่ได้ทั้งหมดนะครับนี่เป็นลมเป็นแล้งกันก็มากมายแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อแต่ประการใดเพื่อจะ หวังให้พระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรว่า มีประชาชนรักพระองค์ท่านมากขนาดไหนถึงมาเฝ้ารับเสด็จ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นไม่ได้ เห็นพระองค์ท่านชัดๆหรือไม่เห็นเลย แต่ต้องการจะให้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นนะครับว่าคนไทยเรารักพระองค์ขนาดไหน เชิญครับ
จะมองไม่เห็นท่านนะแต่ใจเราสำนึกถึงพระ พระมหากรุณาธิคุณของท่านที่มีต่อพวกเราคนไทยแล้วก็ ประเทศไทยของเรานะคะ
มันเป็นวันสำคัญแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่เราจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านได้ซึ่งซึ่งความจริงแล้วจริงๆเราเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแต่ว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งเล็กๆที่เราสามารถคนไทยทุกคนสามารถที่จะแสดงออกได้ได้ง่ายที่สุดก็แค่มาที่นี่มารวมกันแล้วก็มา ตะโกนว่าทรงพระเจริญ
ดีใจมากเลยครับที่เห็นในในหลวง นะครับ ตั้งแต่ผ่านมา ตั้งแต่ผ่านมาตั้งหกปีน่ะ มันนานมากเลยครับกว่าจะได้เจอในหลวง ลาก่อน
เมื่อหกปีที่แล้วหนูมาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับลูก
มาแล้วครับ
เคยมาแล้วครับเขา
แล้ววันนี้แล้ววันนี้มา
ดีใจดีใจดีใจ
เจอท่าน
อืม
ครั้งหนึ่งได้ยังไง
ก็ซาบซึ้งครับ เจอไปหลายครั้งไม่ได้เจอมาหลายครั้ง
ไม่ได้เจอมานานแล้วนะคะ
ดีใจมากเลยครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ก็ชื่นใจนะคะแล้วก็ชื่นใจแทนในหลวงที่จริงคนมาเยอะมากเลยค่ะ
ยังไงก็คนไทยรักกันแล้วก็คนไทยรักในหลวงที่สุดในหัวใจแล้วค่ะ
ที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ
ทรงพระเจริญค่ะประทับใจมากๆค่ะ
ประทับใจมากๆ
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แต่ว่าก็เยอะมากจริงๆค่ะ
ทรงพระเจริญนานค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ มีประโยคเป็นบทสนทนาซึ่งมีการส่งต่อกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมฮะ หลานสาวเนี่ย นะฮะจะบอกว่า
คุณยายบอกว่ามองไม่เห็นในหลวงเลยรู้งี้ดูทีวีอยู่ที่บ้านดีกว่าคือหลานเนี่ยพูดกับคุณยาย
คุณยายเนี่ยตอบอย่างนี้นะครับ ยายไม่ได้มาดูในหลวงหรอก แต่ยายมาให้ในหลวงดู ว่ามีคนจงรักภักดีต่อท่านมากมายขนาดไหน แม้กระทั่งต่างชาติสื่อมวลชนซึ่งมาปักหลักติดตามข่าวนะครับไปฟังความรู้สึกของบางท่านนะฮะที่มาติดตามข่าวนำเสนอข่าวนี้เชิญนะ
The atmosphere is amazing here. It's amazing. And people, even if it's very hot,
Yeah.
and the old people are really, they have this energy because of the king and because of uh, love. Uh, it's amazing. I never, I never seen something like this before. So.
Have you ever wondered why Thai people love the king like this?
I ever, because it's been so, so many generations. He has, uh, the king has been the king for, for so long.
Yes.
And I think it goes from generation to generation, and all the good things he's done also for the country, of course. And it's very, um, everyone, everyone loved the king in Thailand.
Today is more special personally because it's I'm, I'm much closer. I, I had a chance to see the king like very close, take photos. It's just amazing. It's overwhelming. I feel I'm so excited today. I was like, wow.
And have you ever wondered why Thai people love the king like this?
I think uh, I think he's done so much for the country, and, and I think many people wonder, very uh, people like in Europe, and they're like, why Thai people love king so much? And they today just my photos prove that, that they're, it's amazing. It's
So, and how will you report the news to, to Sweden, right?
just Sweden, yeah, I shoot for B B C and, and, and for yeah, yeah.
So the B B C will report.
Yes, of course.
Right?
There'll be. Uh, I'm gonna write the truth. It was amazing. It was like over two hundred thousand people, I think, estimated.
Yes.
And just amazing. People were crying. People were screaming. They love the king so much, and, and you can see that in photos and, and videos. And it's amazing. It's just amazing.
น้องไบรท์
นี่ค่ะก็คือเป็นนักข่าวชาวต่างชาติสองคนซึ่งพูดไปในทิศทางเดียวกันว่ารู้สึก Amazing มากทึ่งมากว่าทำไมคนไทยถึงรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้ทั้งๆที่อากาศร้อนก็ยังมารวมตัวกันมันเป็นเพราะความรักที่ประชาชนชาวไทยมีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราสื่อท่านแรกที่มาเนี่ยค่ะบอกว่าแล้วมาเนี่ยไม่ใช่มีแค่
มหัศจรรย์
generation เดียวมีหลากหลาย generation ก็คือตั้งแต่ยังเด็กไปจนถึงโตเป็นเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติมาเป็นเวลายาวนานนะคะ
หกสิบหกปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะอีกท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยู่ใกล้มากมีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีแล้วก็ตื่นเต้นมากปกติแล้วชาวต่างชาติเนี่ยงงสงสัยว่าคนไทยทำไมถึงรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากขนาดนี้แต่ภาพของเขาที่เขาได้ถ่ายวันนี้ที่จะสื่อออกไปเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ค่ะ ว่าคนไทยรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆ